มึงเร่งกลับไปบอกให้ไอ้ทิ้ง ให้มันถอนทัพกลับมาบัดเดี๋ยวนี้ หากมันรีรอ ก็ให้ตัดหัวไอ้ทิ้งมาให้ข้า
เซเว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 
ในวันที่ 26 เมษายน ปีพุทธศักราช 2127 หลังจากพระนเรศวรทรงล่วงรู้ถึงแผนการทุรยศของมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี ที่ส่งคนให้มาลอบสังหารพระองค์ ทั้งๆที่พระองค์หามีความผิดใดไม่ ในที่สุดฟางบางๆเส้นสุดท้ายที่เชื่อมอโยธยากับหงสาก็ขาดสะบั้นลงจนได้ เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงประกอบพิธีหลั่งน้ำทักษิโณทกเพื่อประกาศเอกราชยุติบทบาทการเป็นเมืองขึ้นของหงสาวดีไว้ที่ 15 ปี นับตั้งแต่วันที่กรุงแตก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เซ่เหว่ Channal ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศ เล่าเพียวๆ EP นี้ภูมิใจเสนอ การเดินทางของจอมกษัตริย์นักรบจู่โจมผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่ 3 ซึ่งก็คือการสปอยหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคที่ 3 นั่นแหละครับ แอดตั้งชื่อให้เท่ๆไว้เฉยๆ โดยก่อนจะไปรับชมช่วยทนฟังคำเตือนสักแป๊บนะครับ
เนื้อหาทั้งหมดต่อไปนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งที่มาไม่ใช่เนื้อหาจากเฉพาะในหนังดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะเจตนาในการทำคลิปนี้ก็เพื่อสร้างความบันเทิงแก่ผู้ที่รับชมเพียงเท่านั้นมิได้ประสงค์ให้นำเนื้อหาในคลิปไปใช้อ้างอิงในการเรียนการสอนหรือนำไปเถียงกับใครโดยเฉพาะเถียงกับครูขอยืนยันว่าเซ่เหว่ Channel ไม่เคยคิดจะบิดเบือนประวัติศาสตร์หรือลบหลู่ดูหมิ่นใครทั้งนั้นทุกถ้อยถ้วนคำในคลิปหากฟังดูรุนแรงขอแจ้งตรงนี้ไว้เลยว่าเจตนาเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมแต่หากยังมีข้อผิดพลาดไม่ถูกใจใครประการใดเซเวกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อครับเด้อ
เอาละครับณ ห้วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านล้อมวงกันเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับ หลังจากหลับตาซ้ายเล็งด้วยสายตาขวา จัดศูนย์พอดีต่อที่หมายนั่งแท่น แนวยิงระวังเปิดห้ามไกลซ้ายพร้อมขวาพร้อม แล้วก็เปี้ยง เปี้ยงเดียวจ่อแถมยังจบจนพม่าพากันหลบกลัวจะเป็นศพดั่งสุรกรรมา เปิดโอกาสให้ทัพพระนเรศมีเวลากับอโยธยาเพื่อเตรียมการแต่งกรุงรอรับศึกหงสาที่คงจะยกกันมาจนมืดฟ้ามัวดินเป็นแน่ และพอถึงวันนั้น สงครามอโยธยากับหงสาก็จะกลายเป็นศึกชี้ชะตา ว่าใครจะหมู่ใครจะจ่าใครจะเป็นเจ้าใครจะเป็นโจร ทางองค์ขาวที่ได้ข่าวการประกาศเอกราชของพระนเรศก็ส่งรู้งานนำเหล่าทหารล้อมวังของพระองค์เข้าขับไล่พวกพ่อค้าขุนนางพม่าที่มาทำซ่าวางท่าใหญ่โตบนแผ่นดินอโยธยานานนับ10 ปี โดยทรงรับสั่งกับพวกพม่าว่า หงสาวดีเข้ายึดอโยธยามา15 ขวบปีแล้ว พวกเจ้าเข้ามารีดนาทาเลนเก็บผักหักภาษีพวกเราชาวสยาม15 ปีเต็มๆมิขาดมิเกินบัดนี้พระองค์ดำเชษฐาข้าทรงประกาศอิสรภาพปลดแอกอโยธยาจากหงสาวดีแล้วพวกเจ้าจึงต้องถอนเสาคืนเรือนกลับบ้านกับเมืองตัวเองไปสักที
มึงจะไปดีๆ หรือจะไปด้วยน้ำตา อันนี้พระเอกาไม่ได้กล่าว
และพอเมื่อทัพของพระนเรศวรกลับมาถึงยังราชธานีอโยธยา องค์ดำก็รีบเข้าเฝ้าพระราชบิดาเพื่อปรึกษาหารือเรื่องการศึกที่กำลังจะเกิดขึ้นพร้อมทั้งยังชี้แจงถึงสาเหตุที่ต้องประกาศอิสรภาพอีกด้วย โดยหลังจากหารือกับพระราชบิดาเสร็จพระนเรศวรก็ตัดสินพระทัยจะใช้อโยธยาเป็นสมรภูมิรบหลักเพื่อตั้งรับทัพพม่าของนันทบุเรง ด้านพระเจ้าหงสาที่เพิ่งจะได้ข่าวการประกาศอิสรภาพของอโยธยา ก็รู้ได้ในทันทีว่าไอ้ลูกเทวดาของพระองค์ที่เพิ่งจะทรงแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นอุปราชานั้นต้องเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระนเรศมีข้ออ้างประกาศเอกราชอย่างแน่นอน ว่าแล้วพระเจ้าหงสาจึงสั่งการให้พระยาพระสิมผู้เป็นอาไปทำการรวบรวมไพร่พลรอเอาไว้ จบศึกอังวะเมื่อใดคิวต่อไปยังไงก็ต้องอโยธยาอย่างแน่นอน โดยนอกจากพญาพสิมแล้ว นันทบุเรงยังได้แจ้งนรธามเมียงสอเจ้าเมืองเชียงใหม่ผู้เป็นน้องชายให้ตระเตรียมไพร่พลรอไว้เช่นกัน ทางพระนเรศที่เห็นเหล่าอาสาจีนแปลกหน้าในราชสำนักก็รู้สึกผิดสังเกต พอถามพระเอกาถึงรู้ว่าคนพวกนี้แต่เดิมนั้นเป็นทหารอาสาละแวก รับงานพญาละแวกเข้ามาตีเมืองเพชรบุรี แต่ดีว่าเราเอาชนะพวกมันมาได้นายทัพละแวกพวกนี้จึงได้เข้ามาขอสวามิภักดิ์รับราชการในสมเด็จพ่อ พระนเรศวรพอได้รู้ที่ไปที่มา พระองค์ยิ่งมั่นใจ ว่าเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำแน่นอน อาสาจีนพวกนี้แค่สิ่งตาดูก็รู้ ว่าพวกมันนั้นต่อยุทธมา101 7ย่านสมุทร แถมยังเคยพัวพันกับพวกละแวก ที่จ้องจะเล่นงานอโยธยายามอ่อนแอมาทุกยุคทุกสมัยจึงยิ่งวางใจไม่ได้ เดียร้ายว่าจีนพวกนี้จะแซงมาสวามิภักดิ์เพื่อสืบการในข้างอโยธยาแล้วไปบอกแก่พวกละแวก ว่าแล้วพระนเรศวรจึงมีรับสั่งให้พระราชมนูไปคอยติดตามจับตาพญาจีนที่ชื่อจันตุ ว่ามันคิดอ่านประการใดต่ออโยธยากันแน่ และหลังจากแฝงตัวหาข่าวจนเมาเคลิ้มเพราะเติมซะเต็มปอด ไอ้ทิ้งก็สามารถแย่งสารลับของพญาจีนจันตุที่กำลังจะส่งไปให้พญาละแวกมาได้ โดยในสารลับที่ไอ้ทิ้งชิงมาได้นั้นเป็นข้อมูลบอกรายละเอียดของศักยภาพกองทัพอโยธยาว่ามีมากมีน้อยแค่ไหน ทางพระนเรศที่ได้หลักฐานชัดเจนแล้วว่าไอ้พญาเวรนั่นเป็นหนอนบ่อนไส้ของละแวกที่ส่งมาสืบข่าวอโยธยา พระองค์ก็สั่งให้ทีมงานคุณภาพของพระองค์ทำการจู่โจมเข้าจับกุมตัวพญาจีนในทันที ทว่าพญาจีนจันตุกลับไหวตัวทันซะก่อน จึงลงเรือถอนสมอพร้อมชักสำเภาออกเดินทางเพื่อหลบหนีกลับละแวกทันที ทางพระนเรศก็ไม่ลดละนำกำลังลงเรือไล่ติดตามหวังจะจับไส้ศึกละแวกผู้นี้มาลงโทษให้จงได้ ฝ่ายพญาจีนจันตุที่เห็นขบวนเรือของเจ้าฟ้าอโยธยามีทีท่าว่าจะไล่ตามเรือตนทัน ก็ได้เปิดฉากการยิงเข้าใส่ขบวนเรือพระนเรศวรในทันที จนศึกยุทธนาวีนี้ได้เกิดขึ้น ทางพระนเรศที่ตอนนี้กำลังเสียเปรียบ เพราะถูกเรือพญาจีนระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่อย่างต่อเนื่อง บุดหวิดจะโดนลูกปืนที่ปลิวว่อนมาอยู่หลายครั้ง พระองค์จึงมีรับสั่งให้เรือทุกลำเร่งฝีพาย หมายจะบุกขึ้นเรือพญาจีนเพื่อรบระยะประชิดให้จงได้ จนในที่สุดพระศรีธมรรัตน์กับพระชัยบุรีก็สามารถขึ้นเรือพญาจีนได้สำเร็จ แต่การต่อสู้ก็เกิดขึ้นเพียงครู่เดียว เมื่อพระศรีธมรรัตน์เกิดพลัดตกเรือจนจมน้ำเพราะหนักเกราะตัวเอง พระชัยบุรีจึงต้องจำใจโดดลงไปช่วยคู่หูคู่หา พอดีกับว่าเรือพระที่นั่งของพระเอกาโดนยิงเข้าเต็มข้อโดนล่อเข้าเต็มแข้ง พระนเรศวรจึงต้องสั่งกองกำลังให้ยุติการไล่ล่าพญาจีน เพื่อเข้าไปช่วยพระอนุชาที่กำลังจะจมน้ำ สงครามยุทธนาวีครั้งนี้จึงสิ้นสุดลง กลับมาที่พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงที่หลังจากได้รับชัยชนะในการปราบกบฏตะโดเมงสอเจ้าเมืองอังวะ พระองค์ก็รีบเดินทางเสด็จกลับหงสาเพื่อต่อว่าไอ้ลูกเทวดาที่เป็นมหาอุปราชาแห่งหงสาวดีในทันที โดยว่าคิดจะทำชั่วลอบฆ่าเจ้าฟ้าอโยธยา แต่ดันพลาดท่าทำไม่สำเร็จ จนเป็นเหตุให้พระนเรศกลับไปตั้งหลักยังพระนครศรีอโยธยาได้ ว่าแล้วเลยจัดหน้าให้ลูกใหม่ไปสักหนึ่งที สองที จากนั้นก็เตรียมจะเสด็จยกทัพไปปราบอโยธยาตามที่ตั้งใจไว้ก่อนหน้านี้ แต่พอดีว่าพระเจ้านันทบุเรงกลับได้รับข่าวจากพระยาพระสิมและนรธาเมงสอเข้าซะก่อน ว่าที่เคยสั่งให้ทั้งสองรวบรวมไพร่พลรอเอาไว้นั้น บัดนี้พญาพระสิมสามารถรวบรวมไพร่พลได้ถึง 30,000 คนแล้ว ส่วนนรธาเมงสอเจ้าเมืองเชียงใหม่เองก็มีกำลังไพร่พลมากกว่า 80,000 คน ดังนั้นพระเจ้าหงสาจึงสั่งการไปยังน้องและอาว่าอย่ารอช้าจงพากันยกทัพที่มีเข้าตีอโยธยาในทันที ส่วนทางพระองค์จะรอฟังข่าวดีอยู่ที่หงสานคร เพราะแน่นอนว่าไพร่พลเพียงหยิบมือข้างอโยธยา ไม่มีทางที่จะต้านทานทัพพญาพสิมและทัพเจ้าเมืองเชียงใหม่ที่มีกำลังรวมกันกว่า 110,000 คนได้อย่างแน่นอน ทางพระนเรศพอล่วงรู้ว่าข้าศึกจัดทัพมาสองทัพ ก็รับสั่งให้พระยาจักกีศรีองครักษ์นำกองเรือรบอโยธยาทั้งหมดที่มีไปดักรอตีทัพของพญาพระสิมที่เมืองสุพรรณบุรี โดยมีพญาสุโขทัยคุมทัพบกอีก 10,000 คอยเป็นกองหนุน และทันทีที่ทัพพม่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาในระยะทำการของปืนใหญ่ พญาจักรีศรีองครักษ์จึงสั่งเปิดฉากระดมยิงในทันที เหตุนี้เองจึงทำให้ทัพพญาพสิมที่ไม่ทันระวังตัวได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากจนสุดท้ายผู้เป็นพระเจ้าอาของกษัตริย์พม่า ต้องพาทีมงานที่เหลือหนีขึ้นไปหลบยังเขาพญาแมน แต่แม้จะพ้นระยะปืนใหญ่ก็ใช่ว่าทหารพม่าจะปลอดภัยเมื่อพญาสุโขทัยนำทัพบกอโยธยาเข้าไล่ตีตามติดทหารพม่าอย่างไม่ลดละจนสามารถยึดช้างศึกม้าศึกได้เป็นจำนวนมากพระยาพระสิมเห็นท่าไม่ดีจึงรีบหนีกลับบ้านกลับเมืองตัวเองในทันที ด้านพระเจ้าเชียงใหม่นรธาเมงสอที่ยังไม่รู้ข่าวว่าพระเจ้าอาของตัวเองโดนเล่นงานจนเปิดอาดลาดสับตีนแตกหนีกลับหงสาไปก่อนแล้วจึงเคลื่อนทัพออกจากนครพิงค์อย่างใจเย็นก่อนจะมาตั้งค่ายยังบ้านสาเกตเขตอ่างทองเพื่อตระเตรียมเสบียง ทางสมเด็จพระนเรศวรที่ยกทัพหลวงขึ้นมาดักรอทัพพระเจ้าเมืองเชียงใหม่ยังบ้านแหแขวงเมืองวิเศษก่อนหน้านี้รู้ดีว่าไพร่พลอโยธยานั้นมีไม่ถึงครึ่งหนึ่งของข้าศึกที่ยกมาทำให้มิอาจต่อรบซึ่งหน้าจำต้องวางกลให้รัดกุมหาไม่จะมีสภาพไม่ต่างกับฝูงแมลงเม่าที่บินเข้ากองอัคคี ดังนั้นวิธีที่จะใช้คนน้อยเอาชัยคนมากก็คือเราต้องล่อทัพของนรธาเมงสอให้เข้ามาในพื้นที่ที่เราเป็นต่อโดยหลังจากออกสำรวจตรวจภูมิประเทศพระนเรศวรก็กำหนดให้ทุ่งบางแก้วเป็นสมรภูมิรบหลักเพื่อรอรับทัพศัตรู และในเช้าตรู่ของวันขึ้น4 ค่ำเดือน 5 ปีระกา พระเจ้านรธาเมงสอก็เคลื่อนทัพ 80,000 คนของพระองค์ออกจากค่ายบ้านสะเกตมุ่งสู่อโยธยา ทางพระนเรศพอทราบข่าวก็รับสั่งให้พระราชมนูนำหน่วยทะลวงฟัน 3,000 คนไปทำทีปะทะกับทัพหน้าของพระเจ้าเชียงใหม่จากนั้นก็ให้ทำทีเป็นถอยหนีเพื่อรอให้ข้าศึกไล่ติดตามจนหลงเข้ามายังพื้นที่สังหารตรงกลางทุ่งซึ่งเป็นจุดนัดพบนัดที่หมาย โดยตัวของพระนเรศนั้นจะนำกำลังไปดักซุ่มและตั้งแนวปืนใหญ่รอเอาไว้ เมื่อใดที่ทัพนรธาเมงสอหลงเข้ามากลางทุ่งเมื่อนั้นเราถึงจะเปิดฉากโจมตี ทางพระราชมนูพอรับภารกิจเสร็จก็เริ่มแผนการในทันที โดยใช้เวลาไม่นานก็เจอทัพนรธาเมงสอดังที่คาด จากนั้นทั้งสองฝ่ายจึงเข้าตะลุมบอลกัน พอสู้กันไปสักพักพระราชมนูที่เห็นว่าฝ่ายเรายังพอจะได้เปรียบอยู่จึงยังไม่สั่งถอยตามแผน พระนเรศวรพอรู้เข้าก็ทรงโกรธเป็นอย่างมากรับสั่งให้ออกยาราชวังสันไปแจ้งพระราชมนูให้ถอยทัพมาบัดเดี๋ยวนี้
เร่งกลับไปบอกให้ไอ้ทิ้ง ให้มันถอนทัพกลับมาบัดเดี๋ยวนี้ หากมันรีรอ ก็ให้ตัดหัวไอ้ทิ้งมาให้ข้า
พระราชมนูพอรู้ว่างานเข้าจึงรีบถอยในทันที นรธาเมงสอเห็นทหารอโยธยาถอยหนีก็หลงกล ยกพลไล่ติดตามด้วยความชะล่าใจจนในที่สุดก็มาถึงจุดที่พระนเรศซุ่มรออยู่จากนั้นความบรรลัยเทิงจึงเริ่มต้นขึ้น
จงเผยเสียหน้าปืนไฟ ทุกกระบอก
และหลังจากถูกระดมยิงอยู่สักพัก ทัพ 80,000 ของพระเจ้าเชียงใหม่ก็แตกกระจายหนีตายกันอุตลุด พระนเรศเห็นดังนั้นก็ได้ทียกพลไล่ตีข้าศึกจนสามารถเข้ายึดค่ายสะเกตเอาไว้ได้ น่าเสียดายที่นรธาเมงสอหนีไปไกลเกินกว่าจะติดตามพระนเรศวรจึงทำการจับกุมพวกที่ออกตัวช้าหนีไม่ทัน จนได้เฉลยมามากมายหลายหมื่นคน พร้อมยังยึดอาวุธยุทโธปกรณ์หมาศึกช้างศึกได้อีกเป็นจำนวนมหาศาล จากนั้นพระนเรศ จึงถอนทัพกลับอโยธยา โดยได้รับสั่งกับพระเอกาทศรสว่า ทันทีที่พระเจ้าหงสารู้ว่าศึกนี้อโยธยาเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ กษัตริย์พม่าคงจะสั่งระดมพลครั้งใหญ่เพื่อกลับมาแก้มืออย่างแน่นอน ดังนั้นจงเตรียมตัวไว้ให้ดีเถิด แหลงหน้านี้เราต้องรบศึกนันทบุเรงเป็นแน่แท้ แล้วตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคที่3ก็จบครับโดยใครที่ฟังมาถึงตรงนี้อย่าลืมมาพูดคุยหรือแนะนำติชมที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแอดมินจะได้นำเอาคำติชมของทุกๆท่านไปใช้ปรับปรุงแก้ไขการทำคลิปให้ดีขึ้นต่อๆไป และด้วยว่าช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศช่องนี้อยู่ได้ด้วยการสนับสนุนจากทุกๆท่าน ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ดังนั้นหากใครยังไม่ได้ทำอันไหนจัดไปให้เซ่เหว่ Channel หน่อยนะครับ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้รับชมกันแต่หากต้องการจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่าไข่ค่ามาม่าค่าหมูค่าหมาค่าปลากระป๋องก็สามารถ donate ผ่านบัญชีธนาคารที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายท้ายสุดเซเวก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ